สนุกมาก
สนุกมาก
มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนตื่นตัวตลอดเวลา
ตื่นตัวมากจริงๆคือเอาจริงๆนะคะ
จริง
คือเข้าไปเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นละครเวทีที่เหมือนกับ interactive คือเราได้มีโอกาสได้เล่นด้วย แต่ยิบไม่คิดว่ามันจะแบบ มันจะวุ่นวายขนาดเนี้ย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะพลาดตรงไหนไปเลยสั่
คือ ใช
กนิดเดียวอะไรเงี้ยวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งเข้าวิ่งออกกันจนแบบคิดว่าตอนแรกเข้าไปจะอยู่ด้วยกันนะแต่เปล่าเลย
ไม่ ไม่ตอนแรกอะพวกเราจับมือกันตอนแรกแยกกันไปว่าเออเราจะไปแบบเราจะแยกกันไปคนละทางใช่ไหมคะแล้วเราก็เอ้ยแบบเอาใหม่ไม่เอาดีกว่าเราตั้งใจมาด้วยกันแล้วเราอยากจะไปด้วยกันเป็นทีมเข้าไปข้างในไม่มีใครสนใจเลยค่ะ
เออ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะก็ไปคนเดียวพี่ก็เข้าไปในห้องคนเดียวคือกลายเป็นว่าเหมือนแบบแยกกันไปหมดเพราะว่าเราเหมือนอยากไปติดตามสถานการณ์ตรงนั้นที่เกิดขึ้นแบบจริงๆแล้วเราก็อินไปด้วย
นับถือรายละเอียดจริงๆนะคะคือมันเหมือนกับว่าอีฟรู้สึกว่าทุกคนมันจำลองชีวิตอะ
อืม ใช่
มันจำลองชีวิตไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องไม่ว่าจะเป็นการรับชมไม่ว่าจะเป็นการเล่นว่าทุกคนจะมี
อืม
private scene ของตัวเองทุกคนมี story ของตัวเองแล้วมันเหมือนกับให้โอกาสเราเข้าไปอยู่ในโลกแบบโลก
ใช่
private แต่ละโลก
หรือว่าแบบนั่งมองไกลๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเป็นคนใกล้หรือเป็นคนไกลแค่นั้นนะแล้วมันแบบดีมากๆมันมีพลังแบบมากๆเลย
ต่อให้เราเหมือนแยกเส้นเรื่องกันไปยังไงอะ
อือหือ
มัน Amazing มากตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วอะ
เออ
รู้เรื่อง
ใช่แล้วมันก็เข้าใจตรงกันพลังนักแสดงก็ดีแบบดีมากๆด้วย
เออ ค่ะ เล่นเล่นเล่นชอบอะค่ะชอบมาก
เนาะ ใครที่ยังไม่เคยดูละครเวทีหรือว่ายังไม่เคยเปิดใจกับละครเวทีแบบใหม่ๆกูจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นละครเวทีอีกหนึ่งอย่างเลยแบบที่ทุกคนต้องมาดูจริงๆนั่นคือลูน่าค่ะ
ใช่ค่ะเราก็อยากจะให้เตรียมตัวมานะคะคือปลุกความเล่นสนุกในตัวเองถ้ามาอย่าเขินถ้าเขาบอกให้คุยกับตัวละครเราคุยกับเขาเหมือนแบบคุยได้เลยคืออยากจะให้เล่นเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวเรามันจะรู้ว่ารู้สึกสนุกไปได้สุดเต็มที่กับแบบการชมครั้งนี้ไปอีกอะ
จริง กล้าทำกล้าพูดแล้วก็กล้าคิด
ที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ใช่แค่นักแสดงที่พร้อมเล่นกับเรานะคะ คนที่มาดูอะ
ใช
ทุกคนพร้อมเล่นสนุกด้วยกันมีประทับใจตรงนี้มาก
่
ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าจริงๆ ปกติละครเวทีที่เราเคยดูอ่ะมันจะเป็นละครที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสนใจใคร เราอยากรู้ตัวละครไหนไปทางไหนทิศทางไหนเป็นยังไงอยากรู้เรื่องราวของใครเราก็แค่เดินตามเขาไปค่ะ สนุกมากๆเลยแบบอยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูนะ รีบมาดูเลยยังทันค่ะเราก็จะบอกว่าจะได้รับประสบการณ์ดีๆอย่างนี้กลับบ้านเลยแล้วก็มีความสุขมากแบบ เติมเต็มอ่ะชอบมากค่ะ ดีมากๆเลย